ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับผม คลิปนี้ก็ ลองมาวัดนะ capacitor ครับผม นะ ว่ามันจะใช้ได้ไหมท่านผู้ชมครับผม โดยมิเตอร์วัดคร่าวๆนะ วัดคร่าวๆดูว่า เราใช้มิเตอร์เข็มเนี่ยมันจะใช้ได้ไหม คูณ10นะคูณ10นะท่านผู้ชม คูณ10วัดดูว่า คร่าวๆนะ ถ้ามันได้ ก็จะขึ้น แล้วลงนะ ขึ้นแล้วลงครับผม นะ พอได้อยู่นะท่านผู้ชมครับขึ้นปุ๊บแล้วลงครับผม นี่ พอได้ครับผม หนึ่งลูก ขึ้นแล้วลงครับผม ชาร์จไวนะโอเคพอได้ครับ พอรับได้นะ ผมก็ลุ้นเหมือนกันครับผมมันจะชาร์จหรือเปล่านะแต่ระดับนี้ก็ นะฮะมองดูมันก็ไม่โอเท่าไหร่ฮะ อึ๊บ นะฮะ ชาร์จแล้วก็ลงเนี่ย พอได้อยู่นะท่านผู้ชมครับผม ราคาถูกแล้วก็ มาดูครับผม ปุ๊บ มันก็เกณฑ์เดียวกันอยู่นะท่านผู้ชมครับผม นะขึ้น ก็ ระดับเดียวกันอยู่นะ ปุ๊บ โอ้โห ก็ถือว่าใช้ได้นะท่านผู้ชมครับผม นะ ระดับนี้ก็ ผมก็พอใจอยู่นะท่านผู้ชม นะฮะ ปุ๊บ นะเห็นไหมชาร์จไวฮะแล้วลงไวฮะ ถ้ามัน ไม่ลงเนี่ยค้างเนี่ยมันเสียนะ ลงไวนะ ขึ้นปุ๊บลงไวนะท่านผู้ชม ปุ๊บ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บชาร์จแล้วก็ ลงเนี่ยนะพอได้นะท่านผู้ชมครับผมเนี่ยที่ผมนำเสนอ มันราคาถูก แต่แล้วก็ เอาราคาถูกแล้วก็ปุ๊บ โอ้โหถือว่าใช้ได้นะท่านผู้ชม นะ ถือว่ามันใช้ได้นะ ขึ้นไปแล้วมัน ลงปุ๊บ นะฮะเห็นไหม ขึ้นปุ๊บ นะ มันลงเลยนะขึ้นปุ๊บชาร์จไวนะ ปุ๊บ ถือว่าใช้ได้อยู่นะท่านผู้ชมครับผมคร่าวๆนะเราไม่มีเครื่อง เช็คเราก็ทดสอบว่ามันชาร์จไวได้ไหมนะฮะสำหรับ ปุ๊บ นะฮะมันก็ขึ้นไวอยู่นะฮะท่านผู้ชมครับ ปุ๊บ ขึ้นแล้วลงนะน่า พอได้อยู่นะฮะเห็นท่านผู้ชมถามว่าได้วัดหรือยังนะเนี่ย วัดให้ชมเลยฮะ ผมไม่ว่างนะผมปุ๊บ นะฮะใช้มิเตอร์เห็นไหมฮะขึ้นแล้วลงครับผม ปุ๊บ ลักษณะ มากกว่าพันนะฮะมากกว่าพันแล้วก็ คูณ10นะฮะ ร้อยมาถึงพัน ก็ คูณร้อยไปนะท่านผู้ชม ปุ๊บ ถือว่าไวอยู่นะท่านผู้ชมครับผมนะเห็นไหมสังเกตง่ายๆครับผม ในการชาร์จ ไวมันก็ คุณภาพเขาจะก็ดีอยู่นะครับในราคา ถูกๆนะ ปุ๊บ มันก็ลงไวขึ้นไวนะท่านผู้ชมจุ๊บ ถือว่าใช้ได้อยู่นะท่านผู้ชมครับผม มันถูกด้วยนะ ปุ๊บ จุ๊บ โอ้โหมันขึ้นไวแล้วครับท่านผู้ชมใช้ได้อยู่นะท่านผู้ชมครับผม จุ๊บ นะฮะขึ้นและลงครับในการชาร์จนะฮะ คูณ10ผมก็ ปุ๊บ ผิดทางครับ ปุ๊บ ถือว่าใช้ได้นะท่านผู้ชมก็ไหนไหมฮะลงไวขึ้นไวนะท่านผู้ชม ผมก็ลุ้นเหมือนกันครับผม ผมซื้อมา 24 ลูกนะ ปุ๊บ นะก็ถือว่าใช้ได้นะท่านผู้ชมครับปุ๊บเห็นไหมลงไวขึ้นไวนะ การชาร์จ ไวก็ถือว่าใช้ได้นะท่านผู้ชมครับผม ปึ๊บ ถือว่าใช้ได้นะท่านผู้ชมครับผม ปุ๊บ ถ้าวัดแล้วไม่ลงนะฮะ เสียครับผม วัดแล้วไม่ยอมลงนะหรือวัดแล้วไม่ขึ้นนะอะไรประมาณนี้ เสียเนี่ย มันก็ ถือว่าใช้ได้นะท่านผู้ชมครับผมน้ำหนักก็ดีครับผม ปุ๊บ นะฮะลงลงลงเห็นไหมฮะลงไวครับขึ้นไวก็จุ๊บ ในการสูบน้ำครับ สูบน้ำสูบไฟเข้าปุ๊บ ปุ๊บแล้วมันก็เต็มแล้วมันก็ลงนะ ถือว่าใช้ได้อยู่นะท่านผู้ชมครับผม นะฮะ นะถือว่าใช้ได้นะท่านผู้ชมครับผม24 ลูก จุ๊บ โอ้ชาร์จไวอยู่นะท่านผู้ชมครับผม24 ลูกครับผมวัด ถือว่า พอใจอยู่ครับในระดับหนึ่งครับผม พอใจอยู่นะท่านผู้ชมครับผมสำหรับ capacitor นะฮะ หมื่นไมโคร124 โวลต์ สกรีนผมชอบแล้วสีทองนะท่านผู้ชมครับ เหลืองอร่ามเลยนะท่านผู้ชมครับผม คมชัดนะฮะท่านผู้ชมครับผม ถือว่าใช้ได้นะฮะท่านผู้ชมครับผมในการวัด นะฮะการชาร์จนะฮะ ก็ถือว่า อุปกรณ์ก็แข็งดีนะท่านผู้ชม ถือว่าใช้ได้ระดับหนึ่งนะฮะ การชาร์จก็ น่าจะโอนะฮะท่านผู้ชมครับ2 16 ลูกนะฮะ24 ลูกวัดเรียบร้อยนะฮะท่านผู้ชมครับผม นะน่าจะ เคลียร์นะฮะ ท่านผู้ชมที่ได้ถามว่า ได้วัดหรือยังนะอะไรประมาณนี้ฮะน่าจะเคลียร์นะฮะท่านผู้ชมครับผมที่ผมวัดให้ชมนะฮะ การชาร์จ คูณ 10นะฮะ เล้งด้านโอห์มนะตัวต้านทานนะฮะผม คูณ 10นะฮะ มิเตอร์เข็มนะฮะ นี่ คูณ 10นะฮะ 1,000 ขึ้นคูณ 10นะ ถ้า ต่ำกว่าพัน คูณ100เนี่ย ต่ำกว่า100คูณ 1K นะ ต่ำกว่า 10นะก็ขึ้นไปนี่นะ คูณ 10K 10K เนี่ยนะ ถ้าสูงกว่า หมื่นก็ลงมาอีกครับผมอันนี้ คูณ 10นะฮะ มากกว่า พัน ไมโคร คูณ 10นะฮะท่านผู้ชมครับผม เคสคร่าวๆนะฮะในการ เช็ค capacitor ครับว่าชาร์จได้ไหมฮะชาร์จได้นะฮะท่านผู้ชมครับผม คลิปนี้ก็สั้นๆนะฮะ ขอจบคลิปก่อนนะฮะ สำหรับการวัด capacitor 24 ลูกครับผมขอบคุณครับที่รับชมคลิปวิดีโอครับผมขอบคุณครับ